สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์ช่วยทำความสะอาดบ้านอีกหนึ่งชิ้นนะครับ จะมารีวิวให้กับคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านได้รับชมกันนะครับ ที่เห็นนี้ก็คือ Mister. Robot BAGLESS Hand VAC นะครับ เป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบ ด้ามจับนะครับ ใช้มือจับได้นะฮะซึ่งเป็นสมาชิกใหม่ในบ้านล่าสุดเลย ผมจะให้ดูว่าในกล่องเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือกล่องของเขาเนาะ อันนี้คือกล่องด้านนอกนะครับ ก็ กล่องเขาก็สวยงามแหละนะฮะ มี Mister Robot นี่นะครับ ด้านข้างก็จะมีตัวอย่างเครื่องดูดฝุ่นนะครับให้ดูเนาะ ทีนี้ผมจะมาเปิดกล่องดูนะครับ อุปกรณ์ข้างในว่าเขาให้อะไรมาบ้างเนาะ ปุ๊บ เดี๋ยวออกมาให้หมดก่อนนะครับ ปั๊บอันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะฮะผมเอาแกะออกมาหมดเรียบร้อยแล้วมาอันนี้จะให้ดูทีละอย่างไปเลยนะครับอันแรกเลยที่เครื่องใช้ไฟฟ้าต้องมีนะครับก็คือคู่มือการใช้งานเครื่องดูดฝุ่นนะอันนี้รุ่นเขาบอกชัดเจน BAGLESS Hand VAC นะครับ ง่ายนะฮะอุปกรณ์ทุกชิ้นเนี่ยเขาจะมีวิธีการประกอบให้นะครับแบบสั้นแบบยาวนะฮะคู่มือเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับอันนี้ เหมาะสำหรับคนไทยเลยเนาะแล้วก็ ด้านหลังสุดจะเป็นบัตรรับประกันสินค้านะครับรู้สึกว่ารุ่นนี้เขาจะรับประกัน1ปีนะนี่ข้อมูลการติดต่อ Mister Robot นะฮะได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวดูดฝุ่นนะครับสำหรับใครที่ดูดฝุ่นพื้นนะฮะจะมีล้ออยู่เนาะ มีล้อแล้วก็มีท่อสำหรับเสียบท่อยาวๆอีกทีหนึ่งด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีล้อเล็กๆอยู่2อันแล้วก็มีคล้ายๆซิลิโคนเอาไว้ปาดฝุ่นเพื่อให้ฝุ่นเข้าในร่องนี้นะครับดูดง่ายๆอันนี้เขาให้มาด้วยนะฮะตัวนี้จะเป็นหัวแปรงแบบขนนุ่มนะครับเวลาเราต้องการดูดพวก ตะแกรงมุ้งลวดอะไรเงี้ยเราก็ถูๆอย่างนี้ไปได้อันนี้สามารถเปลี่ยนได้ส่วนตัวนี้จะเป็น หัวดูดสำหรับซอกดูดมุมดูดขอบหน้าต่างอะไรก็จะเป็นหัวตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้จะเป็นท่อนะครับเป็นท่อสำหรับต่อจากเครื่องดูดฝุ่นมาถ้าหากว่าเราต้องการดูดฝุ่นที่พื้นหรือว่าบนเพดานที่มันสูงๆนะครับท่อนี้เป็นแบบอลูมิเนียมนะ แข็งแรงทนทานนะครับถ้าเราจะเอาใส่ กับตัวเครื่องดูดฝุ่นก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีเขาก็จะมีล็อกของเขาอยู่เวลาเราใส่แล้วก็ทำให้มันตรงล็อกนะครับ อย่างนี้ก็จะอยู่ละ ก็สามารถใช้ได้ ส่วนอันนี้ก็คือตัวเครื่องหลักเลยนะครับ Mister Robot เนาะอันนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นพลังไซโคลนนะครับ <laughs> นี่มันจะมีแบบ เอกสิทธิ์ของเขาอะเขาทำเป็นรูปไซโคลนตัวเก็บฝุ่นเนี่ยมันมีความจุ 1.2 ลิตรนะครับแล้วก็แรงดูดของเขาเนี่ย 16,000 PA เนาะก็แรงเอาเรื่องอยู่นะเขาให้สายไฟมาเนี่ยยาวแบบจุใจเลย6 เมตรอันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะว่า มันจะไปไหนไม่ถึงอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่ปลั๊กไฟบ้านเรามันก็มีอยู่หลายจุดเนาะนะฮะเขาให้มาแบบ6 เมตรเลยยาวจุใจเลย นะครับนี่ เบานะน้ำหนักไม่ได้หนักอะไรมากถือสบายเลยล่ะ นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตรงนี้มันมีอะไรบ้างนะตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับก็คือสามารถเปิดค้างได้อย่างนี้นะครับไม่ใช่เป็นปุ่มกดนะก็คือดันไปข้างหน้าแล้วก็ถอยหลังแบบนี้ตัวนี้จะเป็นที่เปิดปิด นะครับกล่องสำหรับเก็บ เขาเรียกว่าอะไรฝุ่นนะฮะก็คือปล่อยอย่างเงี้ยมันก็จะเข้าถ้ากดลงอย่างเงี้ยมันก็สามารถดึงออกได้เลยนี่ ด้านนี้จะเป็นแผ่น นะครับกรองฝุ่น หรือว่าแผ่น HEPA นะฮะ HEPA นะครับเป็นแผ่นกรองฝุ่นขนาดเล็กมากนะครับ 0.3 ไมครอนนะฮะฝุ่นบ้านเราไม่สามารถที่จะเล็ดลอดออกไปได้สามารถดึงออกได้นะครับมียาง เขาเรียกว่าซิลิโคนกันอยู่แล้วเนาะตัวนี้ นี่อันนี้ก็คือฝุ่นจะอยู่ด้านในนี้นะครับสามารถดึงออกไปล้างทำความสะอาดได้หมดเลยมันก็จะมีร่องของเขาอย่างนี้นะครับเวลาเราประกอบกลับเข้าไปนะครับ ตรงโลโก้มันก็จะอยู่ด้านบนสุดเนาะเวลาเราดันเข้าไปมันก็จะดัง แบบนี้ นี่ก็อยู่ละโอเคพร้อมเอาไปใช้งานเนาะ สุดท้ายคือ2ตัวนี้นะครับตัวนี้เอาไว้เก็บสายไฟนะเนี่ยตัวนี้จะเอาไว้ ประกบตรงท่อนะครับ เวลาเราจะเก็บสายไฟ เนี่ยนะครับก็เอาสายไฟมาเกี่ยวตรงนี้ นะฮะ ส่วนอันนี้นะครับ จะเป็น ที่เก็บเครื่องดูดฝุ่นนะเวลาเราก็เอากาวสองหน้าไปติดนี้แล้วก็เอาไปติดตรงกำแพงนะครับเครื่องดูดฝุ่นเราก็จะสามารถที่จะเอาไปหนีบตรงนี้ได้นะคล้ายๆแบบว่าเราจะเก็บมันก็สามารถอย่างนี้ได้นะฮะ อันนี้อธิบายไปหมดแล้วนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างก็คือไม่มีอะไรมากนะครับเป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบมือ ด้ามจับมือถือที่น้ำหนักเบากำลังดีเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือพลังไซโคลนเขาบอกว่า ใช้ไปนานๆไม่มีการตัดไฟนะครับเครื่องไม่ร้อนนะอันนี้ใช้แบบ ได้เลยใช้แบบจริงจังได้เลยนะครับถ้าเราจะเอาไปถูพื้นเราก็ต้องประกอบอย่างนี้ใช่ไหมนะอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็น เครื่องดูดฝุ่นแบบถูพื้นแบบนี้เลย นะฮะ นี่ นะครับ แต่ถ้าหากว่าเอ๊ะ ต้องการเอาไปใช้ในรถยนต์ต้องการเอาไปใช้ที่แบบ มุ้งลวดอะไรเงี้ยถือง่ายๆเงี้ยมันก็จะมีหัวเปลี่ยนแบบนี้ไง นะครับ ถนัดมือดิ เห็นปะ เปลี่ยนหัวได้ อันนี้ก็จะเปลี่ยนได้ใส่ได้แบบนี้แบบสั้นๆนะครับ เราก็ถือสะดวกแต่สมมุติว่า ต้องการเอาไปดูดแบบ สูงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากย่ายบนเพดานแล้วก็เปลี่ยนเป็นหัวนี้ นี่ แบบนี้ นะ ง่ายเนาะ <laughs> ไปเดี๋ยวผมจะลองไปใช้งานให้ดูนะครับจะดูพลังไซโคลนเขาว่ามันแรงขนาดไหนไป เปลี่ยนก่อนถูบ้าน พร้อมละ และอันนี้ก็คือฝุ่นที่ไปดูดมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาฝุ่นมาให้ดูนะ อันนี้เวลาถอดออกไม่ต้องกลัวนะ ตรงนี้เขามีแบบที่กันฝุ่นมันออกอยู่นะฮะ นี่เวลาเราจะเอาไปล้างทำความสะอาดมันก็ ง่ายนะครับ เนี่ยดึงออกมาก็เทลงถังขยะได้เลยเนาะ แบบนี้นะ โดยที่มือเราแทบจะไม่เปื้อนเลยนะครับ เห็นปะ หลังจากผมทดลองเอาไปใช้งานมาแล้ว อยากจะบอกว่า มันใช้ดีมากอะนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าตัวเล็กๆอย่างเงี้ยมันพลังมันดูดมันสูงมากเลยนะ พลังมันแรงมากเลยมันดูดได้ดีมากเลย อันนี้ก็คือ Mister Robot นะครับ BAGLESS VAC นะครับ Hand Vac หรือว่าแบบมือถืออย่างนี้เนาะนะฮะ ลองไปหาดูได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ถ้าหากว่าใครสนใจนะ ราคาประมาณ 1,200 กว่าบาท 1,200 ต้นๆ ถ้าหากว่ามีช่วงโปรก็อาจจะมีราคาดีกว่านี้นะ อันนี้ผมคิดว่ามันโอเคเลยอะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะได้เครื่องดูดฝุ่นที่ราคาไม่แรงมากนะ ผมใช้แล้วผมคิดว่า ดูดแรงสุด แบบนี้นะ ดูดแรงสุดเท่าที่เคยใช้มาเลยแบบนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวเนี่ยยังมีเรื่องราวของการทำกับข้าว การทำกับข้าวด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็เรื่องการรีวิวอุปกรณ์ของใช้ภายในบ้านแบบนี้นะครับ ให้ชมอยู่เรื่อยๆนะฮะวันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ